มาครับคุณผู้ชมสวัสดีกันอีกครั้งเช่นเคยครับวันนี้อยู่ที่เราคนดีคนเดิมอีกแล้วเช่นเคยครับแล้ววันนี้ แบ็คลิสอีกแล้วเกมที่อันตรายเหลือเกินนะฮะสักครู่นะคุณผู้ชม มา ทุน 6.7M แน่นอนครับว่าน่าจะมี all in แน่นอนนะครับเพราะว่าเราเพิ่งโดนมันไปเมื่อไม่นานมานี้ก็ โอ้มึงแน่แต่ยังไม่ใช่ไม้นี้เอาไม้นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ใจเย็นๆเราต้องเชือดแบบนิ่มๆใจเย็นๆแต่ถ้าเสียหมดนี่คือกำไรของผมทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่อยากเสียอันนี้ขอพูดตรงๆเลย นี่ พูดกันตรงๆไม่อยากเสียนะขอร้อง เลยจริงๆ โอเคได้คูณ250ด้วยนะ แต่แม่งเอ้ยยังไม่ได้ไปคูณ2เลย ได้คูณ2อ่ะมันจะได้คูณให้เลยนะตอนนั้น ว้าเฮ้ยพี่เบิ้มพี่เบิ้มไม่หน่อย เนี่ยเวลามีตัวสุ่มไม่มีพี่เบิ้มคุณผู้ชมมันสำคัญนะตัวสุ่มมันร้อยขึ้นหมดเลยนะคูณอ่ะ เหลี่ยมจริง พี่เบิ้ม เนี่ยเอาอย่างเงี้ย อัปเกรดไม่ได้ทำให้คูณหมุนเพิ่มเยอะนะเพิ่มแค่นิดเดียวนะเพื่อน เหมือนมึงจะดีแต่มึงแย่แล้วนะ เฮ้ย โอ้แพงขนาดนี้เลยเหรอวะ เฮ้ย แพงมากมันเต็มกระดานเลยจริงๆผมก็อุ้ยมันเยอะจังนะ ไม่คิดว่าจะแบบ ขนาดนี้เฮ้ยแต่ไอ้เบิ้มมันเป็นอะไรของมันวะคุณผู้ชม กว่าจะมา โอ้โถ แต่กำไรนะ เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ อันนี้เป็นกำไรแบบ จากการจ่ายข้างนอกนะไม่ได้แบบจ่าย นี่นะรั่วเลยนะคุณผู้ชม ต้องกลับไปพิชิต 10M ให้ได้นะเพราะว่าผมเอาทุนไปทำคอนเทนต์มา โดนไปเยอะอยู่เหมือนกัน ขึ้นคูณ2มาไม่จ่ายนะครับ ฉวยโอกาสเหลี่ยมจริงๆนะ กำไรมา 1M อะราคาเดิม กำไร 1M นะถือว่าโอเค เปิดมาอย่างกับดีมากเลยนะไอ้เบิ้มมาแบบมาหล่นมาดีจริงๆสุดท้าย หายนะคุณผู้ชมดูมันทำเถอะ เริ่มทำให้หงุดหงิดขึ้นเรื่อยๆนะไอ้เกมเนี้ย อดีตเคยดีปัจจุบันเริ่มแย่ อ่ะยังไง อีกตัวเดียว ได้2ตัวเลยฮะแต่ไม่มีอะไรจ่ายเลย ตอนนี้เราต้องภาวนาให้มีตัวสุ่มมานะครับ อย่างนี้ไม่มีตัวจ่ายเฉยเลยคุณผู้ชม ไม่ดีแล้วว่ะ ขอ2ตัว ได้คูณ100มา เป็นคูณ200นะ ทุนอยู่ 1M น่าจะรอดยาก โอเคผมว่าได้เวลาละ นะ คนดราม่านะครับรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำเล่นตาม จะอยู่หรือจะไปอยู่ที่ไม้นี้ละผมอยากไปเลยนะผมไม่อยากจะต่อไม้อื่นละขอให้มันแตกเถอะ มีอะไรที่แบบน่าตื่นเต้นไหมหน่อย หนึ่ง มาหนึ่ง ดูไม่ดี เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย ไม่จ่ายด้วยนะมาแต่ไม่จ่ายแล้วคุณผู้ชมรอบหมุนใช้เปลืองจัดจัด โอ้ อย่าบอกนะ อย่าบอกนะว่า ไม่ให้ผมไปแม้แต่คูณ2อ่ะ พอมีตัวสุ่มแม่งก็ทำอย่างนี้ไงปะ เฮ้ย โอ้โหไม่ได้อัปเกรด กูเหลือจะเชื่อเลย คุณดู250แต่กูรอด ใช่ไหมผมรอดใช่ไหม หน่วย10ร้อยพันหมื่น นับใหม่หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน เพราะส่วนหนึ่งมันเป็นผมเห็นแล้วแหละอันนี้คือผมเห็นแล้วนะครับว่าดอกเนี้ยแต่ผมไม่คิดว่ามันจะขนาดนี้ โอ้โหมันคือตัวแพงสุด 25,000 แล้วผมไม่รู้ว่ามันเอาไปคูณกับอันนี้หรือเปล่า หรือมันเอาไปคูณไม่ได้เราไม่ได้คูณ2นะ 20M ครับ ขอให้ขึ้นไป 10M แต่ขึ้นมา 20M งั้นขออีกไม้หนึ่งแล้วกันคุณผู้ชมคลิปนี้สุดสัสสัส สุดสัสสัสแล้วครับอันนี้ สุดสัสสัสแล้วครับไม่ได้อัปเกรดแต่วันเนี้ยตัวแพงสุดมาจ่ายเรา2รอบแล้วนะที่ทำให้เรา ไม้แรกใช่ไหมไม้แรกก็มาให้เรารอดมาได้ มันต้องอย่างนี้ คุณพันมาจบเลยเนี่ยจบจริง โถ่ โอ้ไม่มีอะไรจะ เสียใจแล้วกำไรแบบ รักเลยอ่ะเจออย่างนี้จากจะแย่ๆนะที่แรกผมคิดว่าเฮ้ยหรือแย่ๆวะ นะ กลายเป็นดีเฉยเลยนะได้มาก่อนแล้ว 2M ที่แน่ขาดทุนแค่ครึ่งเดียวตอนนี้ เอาละครับได้อัปเกรดได้2ตัวด้วยแต่แม่งเลยไม่มีจ่ายเลย ไม่เหลือไม่เคยได้รอดเพราะกับตัวจ่ายธรรมดาเลยนะ แต่วันนี้แม่งสุดยอดจริง จ่ายหน่อยจ่ายหน่อย ตัวสุ่มแล้วมันไม่ให้ตัวจ่าย อีกแล้วนะคุณผู้ชม นั่นเห็นไหมพอมันจ่ายมันไม่ให้ตัวสุ่ม มันจะเอายังไงกับเรากันแน่วะเกมนี้ งั้นก็ขอไปคูณ3เลยได้ไหม เราเคยแตกยับยับมาแล้วกับคูณ10นะแต่หลังๆมาคือไปยากจริงครับก็เลยไม่คาดหวังเท่าไหร่ ให้ได้คูณ3ก็สุดยอดแล้วแล้วก็ให้มันจ่ายก็สุดยอดแล้วเนี่ยจ่ายเถอะ เนี่ยเห็นปะ ไม่จ่ายไง จ่ายเถอะ ดูมันทำ ไม่อัปเกรด แล้วก็ไม่มีอะไรเลยอีก2หมุนนี้ต้องลุ้นเอานะครับคูณ3นะฮะนั่นแหละอย่างที่เห็นเลย แต่ปะ นั่นแหละคุณผู้ชมเรามันกวนอ่ะพูดตรงคือมันกวนเกินไปเนี่ย แต่ไม่เป็นไรครับเจ๊งไปครึ่งหนึ่งกำไร 10M ดีไปเลยเจอกันคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมคุณผู้ชมงดดราม่าดูกันเพื่อความบันเทิงและความสะใจเท่านั้น ไม่มีอะไรจะพูดนอกจากคำว่า สุดยอด